เดือนนี้ทั้งเดือนทำไมนี่วันนี้วันที่ยี่สิบแล้วนะจันทร์ที่ยี่สิบแล้วทำไมติยังไม่ทำอะไร โอ้เวียนหัว กลับบ้านไปหาพระมารดามาเนี่ยเจอแดด สี่สิบกว่าองศามั้งแล้วคราวนี้เราอยู่กรุงเทพแล้วติอยู่อยู่ในห้องแอร์ ติไม่เคยอยู่ในความร้อนที่มันขนาดนั้นนะพอเราไปเจอ ท่านผู้ชมเชื่อไหมพัดลมเป่ามาเนี่ยเหมือนไฟเลย ติบอกเฮ้ยทำไมมันร้อนเนี่ยแม่บอกว่าเย็นโอ้ยแต่ตาย แล้วเราลงจากเครื่องหนึ่งเราไปสนามบินคุณก็รู้ว่าสนามบินเนี่ยมันเย็นแค่ไหน ขึ้นเครื่องก็ต้องเย็น ลงเครื่องร้อน ขึ้นรถที่น้องเขามารับเย็น นั่งคุยกับแม่ชั่วโมงกว่าร้อน ขึ้นรถไปกินขนมจีนบ้านอานะคะ สามสิบนาทีลงรถร้อนหนึ่งชั่วโมงคุยกับอา ขึ้นรถเย็นลงรถมาหาแม่อีกร้อน